สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob คลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ตามชื่อหรือหัวข้อ topic เลย ซึ่งก็คือ หยุดบ่นได้แล้วนะครับ มันแย่ เป็นไปไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ เวลาไม่พอ เศรษฐกิจไม่ดี การเมืองน้ำเน่า โควิดเหรอ เมื่อไหร่จะจบสักทีระบาดอยู่ได้ เดินทางไม่ได้ เมื่อไหร่จะกลับมาปกติสักที กรุงเทพฝนตกน้ำท่วม น่าเบื่อ มลพิษมลภาวะเยอะ เจ้านายนิสัยไม่ดี เอาเปรียบลูกน้อง เพื่อนร่วมงานก็ไม่ดี นิสัยแย่ ชอบโกหกนินทาอยู่ได้ ชอบโกหกพูดจาตอแหลอยู่ได้นะครับ โอเค ผมคิดว่าคงพอ get idea นะ คือเมื่อเราพูดถึงการพัฒนาตนเอง ผมคิดว่าจุดที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้เลย และหากเราตั้งใจทำจริงๆ เราจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงได้อย่างค่อนข้างไวไวทีเดียวเลยนะครับ ก็คือการฝึกหยุดบ่น ฝึกบ่นให้น้อยลงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย การที่เราเป็นคนชอบบ่นหรือคนขี้บ่นเนี่ย มันมักจะส่งผลในหลายๆมิติในชีวิตในทางที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ และเมื่อสิ่งนี้เมื่อเราบวกมันแล้วเนี่ยเมื่อเราคำนึงถึงมันแล้วเนี่ย มันเป็นผลที่เยอะพอสมควรนะครับ และผมคิดว่า topic เนี้ยหรือหัวข้อเนี้ยเรามักจะมองข้าม ประเด็นเนี้ยเรามักจะมองข้าม โอเค ส่งผลอย่างไรนะหนึ่งจงสังเกตไหมครับ ลองพิจารณาดูว่าการที่เราชอบบ่นอยู่นั่นเนี่ย หรือเป็นคนขี้บ่นเนี่ย มันเหมือนกับว่าในแง่หนึ่งอ่ะเรากำลังฝึกสมองตัวเอง หรือฝึกใจตัวเอง ให้มองแต่สิ่งที่ไม่ดี ผิดพลาด บกพร่อง น่ารำคาญ น่าเบื่อ มันเหมือนกับว่าเรากำลังฝึกตัวเองให้ใส่แว่นหรือใส่เลนส์หนึ่งคู่ ซึ่งพัฒนากลายเป็นนิสัยความเคยชิน habit ซึ่งพัฒนากลายเป็นมุมมอง perspective หรือว่า attitude หรือทัศนคติ และในที่สุดก็เป็นความเชื่อนะครับ มองอะไรก็เห็นแต่ความเป็นไปไม่ได้หมด ข้อจำกัดหมด ข้อเสียหมด ข้อบกพร่องหมด หนึ่งนะครับ ในแง่ของคุณภาพชีวิตเรา แน่นอนครับ หากเราเป็นคนอย่างนี้ในแต่ละวันเนี่ย เราก็จะมีโอกาสที่สูงกว่าใช่ไหมฮะ ที่จะสร้างอารมณ์ลบๆให้ตัวเอง ไปไหนก็อยู่ในอารมณ์ feeling แบบเบื่อตลอด รำคาญตลอด หงุดหงิดตลอด เซ็งตลอดเห็นไหมฮะ ไม่เกิดประโยชน์ครับมันเป็นการเอาเวลาตัวเองเอาทรัพยากรตัวเอง เอาพลังงานตัวเองไปทุ่มและลงทุนกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ต่อไปสังเกตไหมครับว่าเมื่อบ่นบ่อยๆเนี่ย มันชวนให้เราเป็นคน ขี้โกรธง่าย โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย อะไรๆนิดหน่อยก็ไม่พอใจเห็นไหมครับ แล้วจงสังเกตไหมครับว่าสิ่งนี้มันแปล และส่งผลในมิติของ ความสัมพันธ์กับผู้อื่นไหม ซึ่งนั่นนะครับต้องส่งผลแน่นอน หากเรายอมรับจริงๆและพิจารณา ไตร่ตรองทบทวนตัวเองโดยไม่ตัดสินตัวเองนะครับดูตามเหตุตามผลนี่แหละ เราจะพบครับว่าในแง่หนึ่งเนี่ย มันทำให้ เราอยู่ใน สภาพแวดล้อมที่ ก็ดึงดูดแต่คนอื่นที่เป็นคนขี้บ่นเหมือนกัน เพราะคนที่เขา ไม่ชอบการบ่นหรือรู้สึกเหมือนกับมันดูดพลังงานเขาเนี่ยมันดูด มูดหรือมันทำร้ายบรรยากาศ atmosphere นะครับเขาก็ไม่อยากให้เวลากับเรามากนักเห็นไหมครับ กระทบความสัมพันธ์แน่นอน และ ต่อไปสังเกตไหมครับว่า มันชวนให้เราส่งเสริม limiting beliefs หรือความเชื่อที่จำกัดความสามารถของตนเองซึ่งก็คือความเชื่อที่ไม่เกิดประโยชน์ แก่ตนเองตัวเราและผู้อื่นความเชื่อที่ไม่เกิดประโยชน์ ต่อชีวิตเราเพราะมันไม่ช่วยให้เราเดินสู่เป้าหมายที่เราต้องการมันไม่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายหรือความฝันของเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตาม เพราะเมื่อคุณเป็นคนขี้บ่นคุณก็จะ มองแต่ความเป็นไปไม่ได้มองแต่ข้อแย่ มองลบๆไปหมดเห็นไหมครับเห็นความเชื่อมโยงกันไหมฮะ และสิ่งที่น่าสังเกตอีกข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่า เรามักมองข้ามก็คือว่าสังเกตไหมว่าเมื่อเราบ่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนเป็น habit จนเป็นความเคยชิน มันเหมือนกับว่าเรากำลัง ฝึก ใจตัวเองหรืออนุญาตให้ใจตัวเอง เชื่อ สิ่งที่ เรากำลังคิดและบ่นอยู่นั้น โดยไม่ตั้งคำถามกับมันเลย ว่าสิ่งที่เราบ่นเนี่ย แฟร์จริงไหม ถูกผิดมากน้อยแค่ไหน และถึงแม้เราอาจจะมองถูกว่าสิ่งนั้นไม่ดี แต่มันเกิดประโยชน์ไหมล่ะ เพราะคุณไม่ได้โฟกัสกับการแก้ไขปัญหาใช่ไหม คุณไม่ได้โฟกัสกับทางออก แต่คุณโฟกัสกับสิ่งแย่ๆ ซึ่งทำให้เกิดอารมณ์ลบๆ อารมณ์เดิมๆ จนมันกลายเป็น identity ของตัวเรา หรือที่เรียกว่าความรู้สึกของของของอีโก้ตัวกูของกูเนี่ย ความเคยชิน เราชินกับอารมณ์น่าเบื่อ อารมณ์รำคาญหงุดหงิดตลอดเวลา มันกลายเป็นตัวเราไปเลย เห็นไหมครับ เห็นในแง่นี้ไหมครับ ดังนั้นผมคิดว่าเราคงรู้จักคนขี้บ่นสักคนในชีวิตใช่ไหม หรืออาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ด้วยตัวเราเอง ซึ่งในกรณีผมผมเองนะครับ ก็เคยเป็นคนขี้บ่นมาเหมือนกันในอดีต <laughs> ยอมรับเลย ขี้บ่นมากๆด้วยสมัยก่อน แต่เมื่อผมพิจารณาตัวเอง ทบทวนตัวเองในอดีตเนี่ย เราเห็นเลยว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นการสูญเสียพลังงานมากๆ สูญเสียเวลาและทรัพยากรของตัวเองมากๆ เหมือนกับไปทุ่มหรือไปลงทุนกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ที่อย่างที่เพิ่งพูดไป คือมันมันไม่เกิดประโยชน์เพราะอะไร เพราะว่าสมมติว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิต อยากจะเปลี่ยนสายงาน อยากจะเปลี่ยนอาชีพ อยากจะทำตามความฝัน อยากจะทำอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะคิดถึงไอเดียนั้น คิดถึงเป้าหมายนั้น คิดถึงสิ่งสิ่งนั้น แต่เมื่อถึงวันที่จะต้องลงมือทำ คุณจะพบเลยครับ ไอ้ตัวบ่นเนี่ย เสียงเนี่ยจะขึ้นมาในใจ แล้วมันจะยับยั้งคุณ มันจะจำกัดคุณ มันจะห้ามคุณ ในที่สุดมันก็ติดลูปเดิม รู้สึกแย่ รู้สึกหมดหนหมดทาง ทำอะไรก็ไม่ได้ อะไรก็แย่หมด ไม่สำเร็จ จนก็เห็นไหมฮะ เป็น identity ตัวเรา และเราจะยิ่งเชื่อความคิดลบนี้จนมันกลับกลายเป็นความรู้สึกว่าเรานี่แหละ เรารู้สึกว่าเรามีความชอบธรรมที่จะคิดลบแบบนั้น ที่จะบ่นแบบนั้น ที่จะมองลบแบบนั้น ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะหาเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มายืนยันความหงุดหงิดของคุณ ความไม่พอใจความเบื่อหน่ายแล้วแต่เนี่ย คุณหาเหตุผลได้เสมอครับ ไม่ว่าเราอยากจะมองลบแค่ไหน เราหาเหตุผลมายืนยัน emotion ลบนั้น หรืออารมณ์ความรู้สึกลบๆแบบนั้นได้เสมอครับ แต่ผมถามคุณหน่อยว่ามันเกิดประโยชน์ไหมล่ะ แน่นอนครับไม่ ไม่เกิดประโยชน์ เราจะเปลี่ยนแปลงได้ไง เราจะเป็นคนที่ ไปไหนก็มีแต่คนรู้สึกดีที่เราอยู่ที่นั่นได้อย่างไรล่ะ หากเรามัวแต่ขี้บ่นอยู่อย่างนี้ ขี้บ่นไปวันๆ ทีนี้ทางออกคืออย่างไรล่ะ เราจะแก้ประเด็นนี้ได้อย่างไร ผมอยากเสนอเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราขับรถกลับบ้าน นะ ทำงานมาทั้งวันละ เหนื่อยทั้งวันละ เดินทางกลับบ้าน รถติด ทำยังไง จงฝึกหมั่นสังเกต สไตล์ความคิดของตัวเองอีกทีครับ ที่บ่นอยู่นั่นน่ะ มองอะไรก็ไม่พอใจหงุดหงิด รู้ตัวครับ และเมื่อรู้ตัว รู้ตัวแล้ว เมื่อเห็นความคิด เมื่อเห็นการบ่นในใจ จงอดทนครับ อดทน อดทนไม่ได้แปลว่าไม่แก้ไขปัญหานะครับ อดทนไม่ได้แปลว่า ชอบการที่รถติดนะครับ อดทนไม่ได้แปลว่าเชิญให้ ปัญหาเกิดขึ้นต่อไปไม่ใช่ แต่อดทนคือการตระหนักรู้ว่าถึงแม้ตอนนี้เรามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการหรือคาดหวังหรือประสงค์ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องตาย ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องดิ้นไปกับมัน ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องค้านมันจนเกิดความทุกข์โดยไร้เหตุโดยไม่จำเป็น เห็นไหมฮะ อดทน เมื่อเราอดทนปุ๊บเนี่ย เราจะเกิดโอกาสที่จะมองหาทางออก แก้ไขปัญหาตามที่มันเป็น มองปัญหาตามความเป็นเช่นนั้นเองของมัน ตามที่มันเป็น และ take action ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ใช้สิ่งที่คุณมีอยู่ในเวลานั้นน่ะ ในทางที่เกิดประโยชน์ที่สุด และยอมรับสิ่งที่เราอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ในนาทีนั้น เห็นไหมครับ คือเราสามารถแก้ไขปัญหาได้อยู่ดี โดยไม่ต้องบ่นนั่นเอง คุณสามารถฝึกตัวเองให้แก้ไขปัญหา โดยไม่ต้องรู้สึกบ่น หงุดหงิด โกรธโมโหได้ไหม เห็นไหมครับ มันจะมีประโยชน์กว่าไหมล่ะ ซึ่งผมเชื่อว่ามีประโยชน์กว่าแน่นอน เพราะเราสามารถแก้ไขปัญหาโดยไม่ต้องทุกข์ตาม เห็นไหมครับ เราทำตามที่จำเป็นต่อเหตุการณ์ แล้วปล่อยวาง เมื่อเราทำอย่างนี้เป็นสักครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เรากำลัง รีเทรนสมองตัวเอง ฝึกใจใหม่ ฝึกสมองให้มองหาทางออก ให้ มองข้อบวก ให้มองความเป็นไปได้ และ take action แก้ไขปัญหา ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ เมื่อเราทำอย่างนี้ได้มากขึ้น เรากำลังฝึกตัวเองให้ตระหนักเห็นถึง และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ศักยภาพของตัวคุณ ทักษะความสามารถ เห็นไหมครับ และเมื่อสิ่งนี้พัฒนามากขึ้นเนี่ย เราก็จะพบว่า เฮ้ย เราไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจมันกุปรุงแต่งบ่นอยู่เรื่อยนี่หว่า เราสามารถเปลี่ยนสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ได้ หากเราหมั่นสังเกตมีสติสำรวจจิตใจรู้ตัว รู้ทันตัวเอง และดึงพลังงานนั้น ดึงทรัพยากรนั้น ใช้มันในทางที่มีประโยชน์นะครับ นี่คือทางออกอย่างหนึ่ง เราจะพบว่าชีวิตเบากว่าการต้องเยอะ ทุกข์น้อยลง แล้วเมื่อเราได้พิสูจน์ให้ตัวเองเห็น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าบ่อยๆมากขึ้นเนี่ย เราก็จะเป็นคนที่มองบวกมากขึ้น โดยธรรมชาติของมันเอง มองหาทางออก มองหาโอกาส เนี่ยครับ ชีวิตถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งใหม่ถึงเข้ามาในชีวิตเราได้ครับ เพราะเรา take action เรา take responsibility เรารับผิดชอบต่ออารมณ์ความรู้สึกของตนเอง เปลี่ยนมันให้เกิดประโยชน์ และเมื่อเราสามารถมองหาความเป็นไปได้มากขึ้น มองหาทางออกมากขึ้น มองหาสิ่งดีๆมากขึ้น เราจะสามารถรู้สึกขอบคุณกับเหตุการณ์ หรือขอบคุณกับสิ่งที่เรามีได้มากขึ้นเช่นกันครับ สิ่งนี้ทำให้เราเป็นคนสดใสมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น แน่นอน ยกอย่างเช่นกลับไปถึงกรณีรถติดอีกอ่ะ ขับรถกลับบ้าน เลิกงานแล้ว ห้าหกโมงเย็น รถติดอีก หิวก็หิว โอเค ตระหนักรู้ตัวว่าตอนนี้หิว เบื่อกับการรถติด รู้ตัว รู้ตัวว่าหงุดหงิดอยู่ รู้ตัวว่าหิวอยู่ รู้ตัวว่ากำลังบ่นอยู่ อดทนกับมัน เมื่อเราอดทนเสร็จปุ๊บ เราจึงจะมีทางเลือกได้ครับ เลือกที่จะตีความต่อเหตุการณ์ในทางที่ใหม่ ในทางที่มีประโยชน์กว่า ให้ความหมายต่อเหตุการณ์ในทางที่มีประโยชน์กว่า อย่างเช่นอะไรอ่ะ ก็เออ อย่างน้อยวันนี้ฉันเป็นคนที่ใจเย็นลง ใจเย็นกว่าเมื่อวานนะ เพราะเมื่อเราเริ่มฝึกแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเห็นแล้ว แต่ก่อนบ่นตลอดทุกวัน ตอนนี้ก็อดทนได้แทน แล้วเราก็อาจจะรู้สึกขอบคุณได้ เห็นไหมฮะ มองบวกได้ไง ขอบคุณที่อย่างน้อยถึงแม้รถติดแต่อย่างน้อยคุณก็มีรถหนึ่งคันแหละ อย่างน้อยคุณก็เป็นเจ้าของรถหนึ่งคันนะ อ่ะ ดีไหมอ่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ อ่ะเมื่อใจผ่อนคลายลง คุณก็อาจจะทำสิ่งอื่นได้ เปิดวิทยุฟังเพลง ผ่อนคลายในรถ ทั้งที่รถติด แทนที่จะไปหงุดหงิดโมโหไม่พอใจกับมัน ลองฝึกดูครับ และผมเชื่อเลยว่าคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ค่อนข้างไวพอสมควร ลองสำรวจจิตใจตัวเอง ลองสังเกตตัวเองนะครับ พิจารณาตัวเองว่าเมื่อฝึกมากขึ้น บ่นน้อยลง จะส่งผลบวกต่อชีวิตเราอย่างไรบ้าง เช่น ในมิติของความสัมพันธ์กับผู้อื่น ในมิติกับการเดินตามเป้าหมายของเราที่เราต้องการในชีวิต ในมิติของความสุข ว่าเรามีความสุขมากขึ้นไหม ทุกข์น้อยลงไหม อารมณ์บวกมากขึ้นไหม อารมณ์ลบน้อยลงไหม ลองสังเกตดูครับ แล้วคราวหน้าเจอกัน โปรดแชร์มาเลยครับว่าคุณคิดยังไงต่อคลิปวันนี้ และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ และหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้เราฝึกไปด้วยกัน ในแง่นี้ทุกอย่างเป็นเพียงแค่ habit ครับ เป็นเพียงแค่นิสัยความเคยชิน และสิ่งนี้เปลี่ยนได้ สิ่งนี้พัฒนาได้ สิ่งนี้แก้ไขได้ แต่เราต้องพิสูจน์ให้ตัวเองเห็น โดยการลงมือปฏิบัติ ลงมือทำครับ ขอบคุณนะครับ แล้วคราวหน้าเจอกัน สวัสดีครับ